ชาวนาฟังด่วนเลยค่ะ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้จะนำเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในส่วนของการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทเข้าที่ประชุมครม.นะคะ และก่อนที่จะประชุมครม.ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการประชุมนบข.ก่อนค่ะ ซึ่งในส่วนของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันนะคะ ว่าสำหรับการช่วยเหลือจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีธกสของพี่น้องเกษตรกรชาวนา
ที่แต่ก่อนเราเรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับต้องยืนยันตามที่ผมได้ให้ข่าวไปแล้วว่าไอ้ตรงนั้นไม่มีแต่ว่าจะเป็นการค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าว ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยในวันศุกร์นะครับบ่ายสองโมงผมในฐานะเป็นประธานอนุกรรมการจะนำเสนอคณะกรรมการเพื่อให้คณะกรรมการ นโยบายข้าวได้นำเข้าประชุมครั้งต่อไปนะครับก็ยืนยันว่าขั้นตอนนี้นะครับกรมการข้าวนะครับโดยกระทรวงเกษตรกรดำเนินการนะครับตามที่ท่านรัฐมนตรีท่านรองรัฐมนตรีได้ได้ให้ข่าวมาสักครู่นี้นะครับ
ครับท่านรัฐมนตรี ช่วยจุลพันธ์ท่านเรื่องงบประมาณเราเตรียมพร้อมใช่ไหมครับที่จะดูแล
พี่น้องสื่อมวลชนครับในส่วนของโครงการในครั้งนี้เนี่ยแบ่งเป็น สามส่วนอย่างที่ท่านท่านรองนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสได้เรียนนะครับในส่วนของการชะลอข้าวนะครับที่จะออกสู่ตลาดอันนี้เป็นประเด็นแรก ซึ่งผลผลิตที่จะออกมาในช่วงเดือนนี้เนี่ยราวสิบล้านตัน นะครับกลไกที่เราดำเนินการเนี่ยมีสองส่วนหนึ่งก็คือผ่านสหกรณ์แล้วก็พี่น้องเกษตรกรซึ่งมียุ้งฉางสองคือผ่านในกลุ่มของสหกรณ์โดยตรงนะครับในสองส่วนนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยจะสามารถดูดปริมาณข้าวออกจากตลาดได้ราวสี่ล้านตันซึ่งเรามีความมั่นใจว่าจะมีผล กับราคาข้าวอย่างมีนัยสำคัญที่จะประคองราคาไม่ให้มันตกลงไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยกลไกการเข้าสู่รัฐบาลนะครับในครั้งนี้เนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเราก็เป็นรัฐบาลมายังไม่ครบสองเดือนนะครับยังไม่ครบหกสิบวัน ข้าวออกมาในขณะนี้มีราคาที่มีแนวโน้มที่จะต่ำลง พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ส่งสัญญาณมาชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวที่เรียกว่าค่าเก็บเกี่ยว หนึ่งพัน บาทต่อไร่เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งมีความสำคัญต่อการเดินหน้าการประกอบอาชีพของเขาซึ่งรัฐบาลไม่ได้ละเลยครับเราเองรับฟังประเด็นปัญหานี้มาแล้วก็มีการประชุมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการนำเสนอเข้าสู่คณะกรรมการข้าวแห่งชาติในการประชุมเมื่อครั้งก่อน นะครับได้มีมติว่าให้ไปดำเนินการในรายละเอียดไปพูดคุยกันให้จบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันมาคืบหน้าพอสมควรแต่ด้วยกลไกตามขั้นตอนของราชการซึ่งจะต้องผ่านทั้งกรรมการข้าวแห่งชาติต้องผ่านทั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับคาดว่า อย่างเร็วสุดน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ก็ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยน่าจะเรียบร้อยในเรื่องของกลไกที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของ ค่า ค่าบริหารค่าค่าปลูกนะครับค่าบริหารจัดการนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ครับก็ ในส่วนของการดำเนินการนี้นะครับก็ใช้กลไกของธกสเป็นส่วนหลักนะครับซึ่งมีสภาพคล่องมีความพร้อมแล้วก็มีประสบการณ์ในการเข้าช่วยเหลือในเรื่องของราคา ข้าวเปลือกในตลาดมาโดยตลอดนะครับก็มีความมั่นใจได้ครับ
ครับ ก็ การแถลงวันนี้วาระพิเศษจะจบเพียงเท่านี้ขอเชิญฮะคำถามท่านเชิญครับ
สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่แล้วก็ไอ้ห้าหมื่นหกเนี่ยค่ะเม็ดเงินนี้มันมาจะมาจากไหนอะ
เป็นเม็ด เป็นเม็ดเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์มีความพร้อมอยู่แล้วครับ ใช่ครับ ไม่ติดครับ ไม่ติดครับ
เงินเงินมีสำรองเพียงพอสำหรับก้อน
มีสภาพคล่องเพียงพอแล้วก็ในส่วนที่จะต้องมีการดำเนินการผ่านมาตรา ยี่สิบแปด มี นะครับแต่มีกรอบ อยู่ในกรอบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีการปรับกรอบเพิ่มใดๆอยู่ในกรอบที่สามารถดำเนินการได้ทันทีครับ เป็น <laughs> พอ
คือที่ต้องใช้เนี่ยพอครับโดยไม่ต้องขยับเพดาน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ พอเพียงครับ
มีพอครับมีพอ
จะรบกวนถามถามท่านภูมิธรรมอะค่ะ ปีนี้เหมือนสถานการณ์ข้าวเหมือนจะดีเมื่อต้นฤดูนะคะ มันมีเอลนีโญเกิดขึ้นแล้วมันทำหลายประเทศไม่ใช่ของเราอะล้วนแต่เกิดภัยแล้งแล้วก็ไม่มีข้าวออกสู่ตลาดจำนวนมากแล้วก็ชะลอการส่งออกจำนวนมากในหลายประเทศแต่ทำไมรอบนี้เรายังต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลก็บอกจำนวนมหาศาลห้าสิบ ไปช่วย ไปช่วยเกษตรกรอยู่ คือเราได้